ดีจ้า มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ธันวาสองห้าห้าเก้าพ่อแสบพาไปทำบุญวัดอยู่อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร
วัดหลวงปู่เจียม
วัดหลวงปู่เจียม ตอนนี้กำลังละห้ามภูห้ามภูหน่วยแรก นี่อยู่บ้านดินจี้ ห่างจากบ้านแสบประมาณยี่สิบโลบ่ฮอดยี่สิบโลนี่ล่ะสักออกมาอืมจักพือไม่จากไอ้นี่ อันนี้รับมาแต่เฮือนขึ้นรถที่แรกก็รับเลย ไปที่นอน ตุ๊กตาโดเรมอนมานำ
ป่ะลุยลุย
กำลังขึ้นปูกำลังละห้ามปูละเด้อไปเอ็ดบุญนำกันเด้อนี่เด้ออันนี้เขาที่เรากำลังละห้ามใครแต่เป็นทางยางมันไม่มีทางกูขาเด้อแม่มันไปได้อยู่
อ่าสต็อปแล้ว
นี่ภูเขา อันนี้ก็เป็นภูเขาอันที่เขาเขาเอ็ดพิพิธภัณฑ์นะแม่
เดินเขาภูพาน
เขา เทือกเขาภูพานพิพิธภัณฑ์ที่เขาขุดพบกระดูกไดโนเสาร์นะ
ส
วันดิจี้
ต็อปแล้ว
ตอนนี้ขึ้นมาฮอดหลังเขาแล้วเด้อจ้ะ อันนี้เป็นทางลัดระหว่างอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ลัดไปอำเภอกุดบากจังหวัดสกลพอเสียพามาทางลัด เพราะว่าทางตรงน่ะเพื่อละฮอดก็ร้อยกิโลพุ่นมาทางลัดนี่สามสิบกิโลก็ฮอด ทางไม่ดีจะหน่อยฮอดเร็วกับใครไกลไปไกลอยู่ ต้นไม้ก็เหี่ยวหมดละ
ใบ
ยามแล้ง
ป่าเบญจพรรณหน้าแล้งอ่ะสต็อปแล้ว
นี่ดอกไม้กลางภูกำลังออดอกท้องฟ้าก็กำลังแจ้ง
กำลังสวยงามอากาศดีครับ
งาม
ทำมือนิ่งๆ
ไป ยังโอไปต่อวัดตัวนี้
stop เดี๋ยวขอถ่ายตอนนี้ก็ได้ทุกคน
อันนี้ก้อนหินใหญ่
พวกเขาปึกตาลาย
นี่เราก็เดินทางมาฮอดหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติภูพานภูมะเงียว
อยู่กลางภูเขา
อยู่กลางภูเลยตอนนี้เนี่ย
กำลังเดินทางต่อ
เดินทางต่อทางเรียบอยู่เด้อนี่เด้อท้องฟ้ากำลังแจ้งงามท้องฟ้าใส
สต็อป
นี่กำลังลงเขาห้ามเขาอีกรูนึง
ครับช่วง
นี่ทางลงไป
ความอุดมสมบูรณ์ของป่าพื้นสุดท้ายที่เทือกเขาภูพาน
ต้นไม้ทางนี้ยังอยู่เด้อทางภูพาน
แต่เหลือน้อย
ไปต่อเบิ่งเขาถ่ายแสบกัน ยังไม่ตื่นเด้อ โอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
กำลังเดินทาง
นี่อยู่กำลังอยู่แล้วเทือกเขาภูพานกำลังละเดินทางต่อไปค่อยไปไปจ้ะค่ะ
อืม อ่ะ stop ไว้ ฟ้ากำลังสวย อยู่บนยอดเขากำลังข้างล่างเห็นคือเป็นอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร
นี่เราอยู่เทิงเขาแล้วส่องเห็นน้ำอำเภอกุดบากปู้นอยู่ไกลๆพุ่น
อ๋อจ้านี่
จ้า นี่ จะข้าวก็ฮ้อนละเด้อจ้า ส่องเห็นแล้วพุ่นอำเภอกุดบากอีเฮาเราไปวัดเนี่ยอยู่ทางล่างพุ่น จ้าไปย่างเดินทางต่อ นี่กำลังตอนนี้เรากำลังเราสู่เขตอำเภอกุดบากนะคะบ้าน บ้านกุดแฮดบ่
จ้า
บ้านกุดแฮดอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครวิวกำลังงาม ตอนนี้เราอยู่ถึงยอดภูลงไปนี่ก็แม่นอำเภอกุดบากเลยจ้ะ
ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสี แต่ก่อนแถวนี้เป็นพื้นที่คอมมิวนิสต์
ต้น ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีหมดละเบอร์ไม้ก็ดี วิวทางนี้งามเห็นหมดเลย จ้ะเดินทางต่อ ตอนนี้กำลัง ขับรถลงเขาเลยจ้า กำลังขับรถลงเขา อันนี้พระลานหิน กว้าง อ่า
ต้นไม้กำลังผลัดใบ ต้นไม้ไม่ได้ตายนะครับแค่ผลัดใบ
ต้นไม้ยามแล้ง หรือมันร่นหมด
มีรถสวนขึ้นมานะ
นี่รถ คนเที่ยวรู้ทางนี้มันทางคือ นี่ก็อ้อมไปทางตรงอยู่ไกลก็กันแฮง เขาไปหาหน่อไม้มาต้นนั้นเป็นหน่อไม้เต็มถุงนึง
อืม อืม นี่จะพาไปกราบพระอริยเจ้าพระเกจิแห่งอำเภอกุดบากอีกองค์หนึ่งนะครับแห่งจังหวัดสกลนคร หลวงปู่เจียมนะครับ
เป็นมรณภาพหลาไป
วัด ครับท่านมรณภาพแล้วจะไปสักการะท่านนะครับ วัดเทพวิสุทธาราม
วัดหลวงปู่เจียมจ้ะ นี่ฟ้างาม
Stop
ตอนนี้แซบตื่นแล้วเด้อจ้ะ
เรียวยี่ก้งไฮก้ง วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับคนอีสาน
มีรถรถไถนำเขาไปแก้ฟืนมาจ้ะ
ครับ
ฟืนไหมแห้งกำลังเหมาะช่วงนี้ดังไฟเหมาะแท้
ครับรถอีโก้ง
รถไถ รถไถนาเด้อ
ในประสงค์ กำลังเข้าเขตหมู่บ้าน
จ้ะกำลังเดินทางลง โอ้
จะถึงบ้านกุดแฮดแล้ว
ท้องฟ้าสีงามงาม ฟ้าแจ้งเลย นี่ต้นไม้ทางนี้ยังใครก็ทางนั้นอยู่แล้วยังเบอร์ไม้ยังเขียวอยู่จ้ะ
Stop
มาคือหมู่บ้านละ หมู่บ้านแรกของอำเภอกุดบาก เส้นทางลัด ต้นไม้บ้านเขายังไงหมอแท้ ไป
Stop stop
ตอนนี้แซบตื่นแล้วก็กินนมเด้อ
อืม
นอนได้ชั่วโมง นึงชั่วโมงกว่าหมดเลย
ตอนนี้ถึงทางเข้าบ้านกุดแฮดแล้ว
ตอนนี้เฮาฮอดทางเฮาบ้านกุดแฮดจ้ะ เป็นทางลูกรังจักหน่อย ต้นไม้กระแดงเมิดขี้ฝุ่นเถอะ
Stop stop
นี้เราก็เดินทางมาฮอดบ้านกุดแฮดแล้วเนาะจ้ะกำลังเดินทางไปบ้านกุดไห่ต่อ
กำลังเข้าอำเภอกุดบาก
กำลังเฮาอำเภอกุดบาก นี่หมู่บ้านเขาคือกันกับทางบ้านเฮาละ เฮือนซ่านก็ คือกันกับทางบ้านเฮา
จ้าตอนนี้แสบตื่นแล้วนะคะ
<laughs> นี่ก็คน ผู้ไทยคือกันเนาะผู้ไทยสกลอันนี้ก็ดี เพิ่นผู้นึงตื่นมาก็หาพ่อเลยอาทิตย์ยิ้มหวานก็ลูกยิ้มหวานใส่กล้องก่อนแล้วนะ
ยิ้มหวานใส่กล้องก่อน
เอาจุ๊บป้าก่อนจันจุ๊บป้าก่อน อู้พอรู้เพิ่นจุ๊บกัน
จ้า วัดแต่ลูกวัด
ป้าขับรถอยู่ลูก สาธุวัดโอ้แซ่บสาธุวัดเด้อ ตื่นนอนมาก็อารมณ์ดีเลย วันนี้แซ่บแซ่บใส่ใส่ชุดสวยบ่ลูก
สวย
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
โบกไม้แต่ถือ
ตื่น
แต่ถ่ายแล้ว
ปุ่น
ไม้แต่ถือกล้องแล้ว
จ้ะแต่พอ จ้ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บใส่กล้องหน่อยแล้ว
เอาบายบายจุ๊บจุ๊บลูก
จุ๊บใส่พี่พี่นานาก่อนแล้วคุณลุงป้าหน่อยแล้ว
ร่อนมีที่นอนของร่อน <laughs> ที่นอน โดเรมอน โอ้ปีนละ ขี้ดื้อ
พักก่อนนะคลิปที่สอง
อ่า สิบนาทีกันเลย อันนี้กำลังจะก้าว ฟ้างาม กำลังเดินทางต่อประมาณ จักโลฮอดกุดบาก
สิบกว่าโล
อีสิบกว่าโลก็ฮอดอำเภอกุดบากแต่ วัดวัดอยู่ใน อำเภอกุดบาก เดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าเราจะคลิปฮอตวัดคลิปต่อไป แต่บ๊ายบายก่อนลูกเอาบ๊ายบายแฟนคลับก่อนยิ้มหวาน
คนเก่งของพ่อยิ้มหวานเนอะ ติ้งนิ้ว ตื่นนอนไหม
อ่าเดี๋ยวพบกับแซ่บมือจ้ะ